ครูเป็นเจ้าของแบรนด์ครูต้องดูแลคนในแบรนด์ของครูค่ะให้เขาอยู่สุขสบายให้เขาหมดหนี้ได้จริงให้เขามีเงิน นี่คือสิ่งที่ไม่ได้เป็นภาระแต่มันคือความสุขที่ครูสร้างมันได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นฝากค่ะทุกคนเราจะสู้ไปด้วยกันเราจะทำไปด้วยกันเราจะมีความสุขไปด้วยกันครูไม่เก่งกว่าคุณคุณก็ไม่ได้เก่งกว่าครู เราทุกคนมีความเก่งคนละด้านเอาความเก่งของพวกเรามารวมตัวกันค่ะ แล้วพาผู้คนไปสำเร็จกับเราแบรนด์นพเก้าครูบอกคุณตรงนี้เลยนะคะสำหรับคนทุกคนที่เข้ามาใหม่แบรนด์นพเก้าไม่ได้มาฉาบฉวยไม่ได้เป็นสินค้ากระแส นะคะไม่ได้เป็นสินค้าที่จะมาแล้วฉาบฉวยเพราะฉะนั้นครูสร้างแบรนด์นพเก้ามาจาก เรื่องจริงทั้งนั้นครูไม่กล้าโกหกคุณครูไม่กล้าทำอะไรไม่ดีเพราะชีวิตครูไม่ได้เหลือเยอะนะคะครูอาจจะสร้างความดีแล้วเอาความดี ไปบนสวรรค์ด้วยครูไม่กล้าเอาความบาปไปเพราะฉะนั้นสินค้าครูทุกตัวทุกคนไม่ว่าจะเป็นก้อนสมุนไพรที่ทำไมขายดิบขายดีเพราะมันมีผลลัพธ์มาจากลูกครูแพ้ยุงมาจากลูกครูค่ะกลิ่นตัวเหม็นมาจากลูกครูเป็นฮอร์โมนผู้ชาย แล้วทุกวันนี้ตอบโจทย์ชีวิตแล้วเราก็มาส่งต่อแบบคุณภาพ ชานพเก้าไม่ได้มาเล่นๆเรามีใบรับรอง เรามีใบ certificate เราได้ใบส่งออกใบ certificate สี่ปีซ้อนแล้วค่ะนะคะนั่นบ่งบอกถึงมาตรฐานของเราเรามีใบ cer นำเข้าเยื่อใบหม่อนนะคะใบการันตีเยื่อใบหม่อนเชือกเป็นเยื่อใบหม่อนเรามีการผลการตรวจสอบเรามีผลงานตรวจสอบว่าเราไม่มีสารเคมีเราเป็นสมุนไพรแท้จริงๆเราไม่ได้แต่งสีเราไม่ได้แต่งกลิ่นเราไม่ได้แต่งอะไรทั้งนั้นนะคะเป็นธรรมชาติที่เรานำไปตากไปอบไปทำทุกอย่างให้มันปลอดภัยเพราะเรากินเองคุณกินครอบครัวคุณกิน ครูกินทุกคนกินทุกคนใช้ต้องได้ผลลัพธ์เท่านั้น ครูมีเงินเยอะทุกคนอย่างที่หลายคนรู้ครูจะเดินไปแล้วก็ผลิตสินค้าเบเบก็ได้อะไรก็ได้ที่ครูสนุก คุณว่าจริงไหมไม่ต้องเอาผลลัพธ์หรอกเอาสนุกเอาแบบผลิตเอากำไรครูทำได้หมดเลยค่ะ คุณว่าจริงไหมคะแต่ครูไม่ทำเพราะมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ครู เพราะฉะนั้นสินค้าครูทุกชิ้นทุกตัวต้องมีคุณภาพสินค้าครูต้องตอบโจทย์ใช้ดีใช้ซ้ำสินค้าครูต้องใช้แล้วต้องรักต้องกลับมาซื้อซ้ำ คือมันต้องเป็นแบบนั้น